วันนี้จะใส่รองเท้าอะไรเตะตะกร้อดีนะอ๋ออรู้แล้ว ก็ต้องรองเท้าผ้าใบนันยางสิเพราะรองเท้าผ้าใบนันยาง ออกแบบมาเพื่อความคล่องตัว ทรงเรียบง่าย น้ำหนักเบา เคลื่อนไหวเร็วไม่เป็นภาระเท้า พื้นยางหนึบ ยึดเกาะดีเยี่ยม เปลี่ยนจังหวะวิ่งเข้าเตะได้แบบมั่นใจ หัวรองเท้ากว้าง รับแรงเตะได้เต็มฝ่าเท้า ฟาดลูกเต็มแรงไม่หวั่น วัสดุทนทาน ใช้งานหนักแค่ไหนก็ไม่ขาดง่าย สำหรับท่านใดที่สนใจ ราคาเริ่มต้นเพียง สามร้อยหกสิบเก้า บาท โปรโมชั่นพิเศษวันนี้ ซื้อ หนึ่ง คู่ลดเหลือ สามร้อยห้าสิบเก้า บาท ซื้อ สอง คู่ขึ้นไป ลดเหลือ สามร้อยสี่สิบเก้า บาทต่อคู่ พร้อมส่งฟรี